สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ topten สร้างรายได้นะครับ วันนี้นะครับผมก็มีเว็บนะครับมานำเสนอนะครับ เป็นเว็บที่เคลมต่อครั้งได้เยอะมากนะครับ เคลมครั้งละหมื่นนะครับ แต่เคลมได้แค่วันละครั้งนะครับ ผมอยากให้ผมมาแนะนำนะครับ ผมก็อยากให้เพื่อนๆนะครับ ได้ลองสมัครไว้นะครับ เคลมวันละครั้งนะครับ ไม่ได้เสียเวลาอะไรมากนะครับ เคลมหนึ่งวันต่อหนึ่งครั้งแล้วเราก็ปิดไปนะครับ เผื่อมันอาจจะมีประโยชน์กับเรานะครับ ถึงยอดเราก็สามารถถอนได้นะครับ เพราะว่ายังไงเราก็ต้องทำเว็บอื่นในทุกวันอยู่แล้วนะครับ เว็บนี้ก็สละเวลาแค่หนึ่งนาทีนะครับ เข้ามาเคลมรับไปหนึ่งหมื่นเลยนะครับ เก็บเล็กผสมน้อยนะครับ ประกอบกันนะครับ ถ้าถึงยอดเว็บนี้ก็ถอนได้แล้วเราก็ได้บิตคอยน์หรือได้ซาโตชิไปฟรีๆนะครับ เป็นเว็บทำฟรีนะครับ แต่ก็มีลงทุนบ้างนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากลงทุนนะครับ วิธีสมัครก็ง่ายๆนะครับ ผมจะมาพาสมัครไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ที่จริงผมสมัครแล้วนะครับ วิธีสมัครก็ไม่ได้ยากนะครับ ล็อกอินเข้าไปเลยนะครับ ลบตัวนี้ก่อนนะครับ ทีนี้ก็ใส่ที่อยู่กระเป๋าบิตคอยน์เรานะครับ นี่ ใส่เข้าไป กดจำชั้น กด go สักครู่นะครับ เน็ตผมช้า นี่ แค่นี้เราก็สมัครไปแล้วแล้วนะครับ ใส่ที่อยู่บิตคอยน์กด go สมัครไปเลยนะครับ แค่นั้นก็ถือว่าสมัครแล้วนะครับ เราออกก็ล็อกเอาท์นะครับ แอคเคาท์เราก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ผมก็ทำมาได้นะครับ สี่วันแล้วนะครับ ก็ได้อยู่ที่ สี่หมื่น ซาโตชินะครับ สี่วัน วิธีเคลมก็ทำอย่างนี้นะครับ วิธีเคลม นี่ ผมยังไม่เคลมนี่วันนี้ คลิกตรงนี้เลยนะครับ วิธีเคลมคลิกตรงนี้ นี่ครับ I'm not a robot นาน ไม่ขึ้นให้ผมเลือกอีก แล้วก็คลิกเคลมตรงนี้เลยนะครับ นี่ผมก็เคลมไปแล้ว มันก็บอกว่าบวกเข้าไปแล้ว หนึ่งหมื่น แต่มันไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็มาคลิกปุ่ม รีเซ็ตนะครับ สักครู่นะครับ เพราะว่าเน็ตผมช้า อ่า ที่จริงมันจะขึ้นทีหลังนะครับ ขึ้นทีหลัง หรืออาจจะยังไม่ถึงเวลานะครับ เพราะว่า ผมเมื่อวานนี้ผมไม่ได้เคลมเวลานี้นะครับ อาจจะเหลือหนึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งนาทีนะครับ เพื่อนๆก็ลองสมัครแล้วก็เคลมวันละครั้งนะครับ สละเวลานิดหน่อยนะครับ วันละหนึ่งนาที เข้ามาเคลมเว็บนี้นะครับ ส่วนลิ้งก์สมัครนะครับ ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็สมัครแล้วก็เคลมวันละครั้งนะครับ สละเวลาได้ครั้งละ หนึ่งหมื่น เลยนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้แค่นี้ครับ อย่าลืม กด Subscribe นะครับ กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ติดตาม ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าผมมีเว็บไหนใหม่ๆ ดีๆ ผมก็จะมาแนะนำนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ได้ลองทำดูนะครับ ไม่เสียตังค์ครับ พบกับผมนะครับ topten สร้างรายได้นะครับ คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ